สวัสดีครับหมอณัฐโภชนาการนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับต่อจากคลิปเรื่องการออกกำลังกายในคราวที่แล้ว แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับจำนวนมากนะครับ ทีนี้ผมต้องกล่าวก่อนนะครับว่าจริงๆเราที่เราพูดเมื่อคราวที่แล้วไปแล้วเนี่ยเรื่องของการออกกำลังกายแบ่งเป็นแอโรบิก นะครับแบ่งเป็นการ weight training นะครับการรักษาสมดุล จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ย มันควรจะเป็น component ที่ทุกคนควรจะทำนะครับแต่ว่าในอายุน้อยๆอย่างวัยผมนะครับการรักษาสมดุลก็อาจจะไม่ยังไม่ได้จำเป็น เนื่องจากว่าเรายังมีความแข็งแรงแล้วก็สายตายังดีนะครับการศึกษาเนี่ยแสดงให้เห็นนะว่าการออกกำลังกาย โดยที่ไม่ได้ควบคุมอาหาร จะ ลดโรคต่างๆได้น้อยกว่านะครับ ทีนี้นะฮะทีนี้ one of the most undesirable effect นะครับก็คือข้อเสียเปรียบที่เคยเล่าไปแล้วนะครับว่าการกินพลังงานน้อย นะครับเวลาผู้สูงอายุแบบว่า ไม่ค่อยได้กินอะไรเวลาเราคำนวณแคลอรี่ของเขานะในแต่ละวันเนี่ย ปรากฏว่าเขากินได้น้อย นะครับน้ำหนักเขาลดแน่นอนนะครับแต่ทำให้ประสิทธิภาพในกล้ามเนื้อต่างๆมันก็เสียไปนะครับดังนั้นอันนี้เนี่ยในกรณีของผู้สูงอายุการป้องกันนอกเหนือจากการกินโปรตีนเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อแล้วจำเป็นต้องออกกำลังกายในมวลกล้ามเนื้อใหญ่แล้วสิ่งพวกนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเวลาผมไปเยี่ยมบ้านนี่เราเราเจอมากๆเลยคือ พอนอนติดเตียงแป๊บเดียวนะฮะร่างกายก็เปลี้ยไปเลยนะครับที่เราเรามาดูการเอ็กซ์ไซส์ในกลุ่มผู้สูงอายุหน่อยนะฮะคนกลุ่มคนที่ เป็น frailty หรือว่ากล้ามเนื้อหายเนี่ยสิ่งที่สำคัญคืออะไรครับคือการออกกำลังกายต้องร่วมกับการกินนะครับเป็นการออกกำลังกายเช่นการยกลูกตุ้มหรือขวดน้ำนะครับเป็นการ weight training ในอวัยวะซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นจับลูกตุ้มแล้วก็ยกแขน นะครับยกแขน นะฮะหรือแม้กระทั่งการใส่ลูกตุ้มน้ำหนักที่ขาแล้วขาเหยียดขึ้นไปวันนี้เป็นขาก็เหยียดขึ้นไปเกร็งไว้ นะครับสิบครั้งลงอันนี้ทำสิบครั้งแล้วทำหลายๆ session นะครับนะครับสัปดาห์หนึ่งเขาแนะนำให้ทำ สองถึงสาม session อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าบางคนทำทุกวันได้ก็ดีนะครับการ balance exercise การเดินการยืนอยู่กับโต๊ะยกขาเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยได้นะครับ การรักษาสมดุลทำได้ด้วยกันหลายแบบนะครับการยืนปลายเท้าก็ได้เหมือนกันนะครับ กรณีของคนที่เสี่ยงกับการล้มนะครับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าไม่ควรจะวิ่งก็ควรจะอยู่ในที่ที่คนมองเห็นนะฮะการล้มอาจจะเป็นเรื่องความแข็งแรงของตัวมวลกล้ามเนื้อที่ขาที่สะโพกใช่ไหมครับดังนั้นการทำ resistance training หรือว่าการทำ ยกน้ำหนักต้านแรง อันนี้จำเป็นในขณะเดียวกันถ้าเสี่ยงกับการล้มก็ต้องไปฝึกการทรงตัวซึ่งก็มีไทชี่กางแขนกางขาอะไรพวกนี้ครับแต่เห็นดูว่าไม่มีประโยชน์นะฮะแต่หลังๆเนี่ยมันมันมีประโยชน์นะครับส่วนกรณีของคนที่ ไม่มีปัญหาเรื่องเสี่ยงล้มแต่มีแค่ความทรงจำพวกนี้สามารถเดินได้แอโรบิกได้ภายใต้ผู้ดูแลใกล้ชิดใช่ไหมครับแต่ว่าทุกอย่างไม่ได้จำกัดนะครับใจความสำคัญคือถ้าพูดถึงแอโรบิกย้อนกลับไปในคลิปที่แล้วต้องให้หัวใจเต้นแรงที่แตกต่างกันแล้วก็หวือหวาขึ้นลงสักนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ทำแอโรบิกมันก็จะไม่ได้ประโยชน์หัวใจและหลอดเลือดขณะเดียวกันมันก็อาจจะไม่ได้ลดน้ำตาลในเลือด ลดบ้างนะฮะแต่ว่าด้วยความหนักของมันมันหนักไม่เพียงพอนะครับเนี่ยเดียวกันถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีในเรื่องของโรคเบาหวานความดันโรคอ้วนอย่างเงี้ยครับการเสริมโดยการทำ weight training นะฮะโดยทำเป็นประจำแล้วก็ weight ต้องหนักพอสมควรด้วย อย่างที่บอกว่ายกแก้วน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร อย่างเงี้ยครับแล้วเกร็งไว้อันนี้ก็จะช่วยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นการใช้ในส่วนของตัวกล้ามเนื้อใหญ่นะครับในขณะเดียวกันต้องย้ำสำคัญต้องคุมอาหารให้ถูกต้องด้วยนะครับอันนี้เป็นภาพที่ผมนำมาแสดงให้เห็นนะฮะนี่คือการ weight training นะฮะ นั่งตรงนี้เราอาจจะไม่มีแต่อาจจะมีจากเก้าอี้แล้วลุกจากเก้าอี้ใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ก็เป็น component ของการรักษาสมดุลด้วยระดับหนึ่งการยกขาข้างเดียวมือจับไว้นะครับ เชือกทั้งหมดเหล่านี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าถ้ายกขาข้างเดียวก็ถ้ายังความแข็งแรงของข้อสะโพกไม่มีความสมดุลไม่มีต้องค่อยๆทำนะครับการทำ plank คงจะไม่เหมาะในคนที่อายุมากเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆนะครับแล้วก็ความแข็งแรงด้วยพวกนี้จะมีเรื่องข้อหัวไหล่ข้อสะโพกนะครับอันนี้เห็นไหมฮะภาพนี้ก็เป็นการยกลูกตุ้มน้ำหนักก็อาจจะเป็นขวดน้ำแล้วการขาก็คล้ายๆกับการทำ squat นะครับภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็คำถามก็คือว่าทำได้ฮะทำได้แล้วพวกนี้เกิดว่าทำให้ถูกต้องทำเอาภาพนี้ไปทำเลยก็ยังได้นะครับมันก็จะได้ในมวลกล้ามเนื้อส่วนใหญ่แล้วก็เมื่อคุณทำอย่างต่อเนื่องทำหลายๆครั้งทำทุกวันนะฮะความแข็งแรงของตัวมวลกล้ามเนื้อมันก็มาแล้วทำบ่อยๆครั้งมันก็จะส่งผลต่อการควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ คราวที่แล้วผมพูดแล้วคือ sequential นะครับคือการออกกำลังกายเนี่ยการศึกษาแสดงให้เห็นว่า ถ้าเกิดว่าเรายืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะฮะมันจะไปกระตุ้นเขาเรียกว่าโปรตีนไคเนสซึ่งมันเกี่ยวข้องกับตัวการทำงานของตัวไมโตคอนเดรีย autophagy ที่เซลล์กินกันนะครับซึ่ง sequential ที่ถูกต้องก็คือจะเป็นการต้านแรงก่อน นะครับแล้วก็ค่อยมาออกกำลังกายซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องดีที่สุดนะฮะแต่ว่ามันมีรายละเอียดของมันพอสมควรนะครับ เราเป็นแอโรบิก นะครับทำ สามถึงเจ็ด วันเกือบทุกวัน resistance เนี่ยด้วยความที่เราถ้าต้านแรงถูกต้อง เราทำเพียงเพียงอาทิตย์ละสามวัน นะครับการแอโรบิกเราทำประมาณสักครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนั่นหมายความว่าเมื่อกี้อย่างที่ผมคราวที่แล้วบอกว่าฮิตใช่ไหมการวิ่งปรื๊ดนะครับบางคนอาจจะเริ่มจากสามสิบวิก่อนใช่ไหมครับถ้าไม่วิ่งปื๊ดก็ปั่นจักรยานปื๊ดเดียวนะฮะซึ่งปั่นจักรยานอาจจะต้องนานสักนิดหนึ่งนะครับกว่าที่เราจะเหนื่อยหอบแฮกๆนะครับทั้งหมดเนี่ยสลับกันไปก็จะช่วยเสริมความแข็งแรงและก็ลดโรคของเราได้นะครับโดยที่ไม่เป็น endurance คือไม่หนักจนเกินไปนะครับในขณะเดียวกันเราพูดถึง สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้าแอโรบิกเนี่ยนะครับมันก็จะสามารถที่จะช่วยมวลกล้ามเนื้อได้นะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราเรากำลังพูดถึง increase muscle mass density แล้วลดการหัก resistance training คือการต้านแรงหรือการ weight training ก็สามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้นะครับไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าถ้าเรากระดูกสะโพกหักแล้วเราจะออกกำลังกายแขนได้หรือเปล่าแต่ว่า ไม่ได้มีข้อจำกัดถูกไหมครับคุณก็ทำไปนะฮะนะครับแล้วก็ การ balance training ทำเจ็ดวันนะครับ พวกนี้ทำให้มวลกล้ามเนื้อขึ้นมาได้ แต่ย้ำต้องกินให้ถูกต้อง ต้องกินโปรตีนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างกรณีอย่างเวลาเราทำในนี้บอกว่า ห้าสิบ jump per session นะครับ ก็คือการกระโดดต่างๆ ซึ่งจะได้กับกล้ามเนื้อใหญ่ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องข้อสะโพก ถ้าเกิดว่าคุณอายุมากหรือว่าไม่แข็งแรงนะครับ Aerobic exercise นะครับ ความหนักอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ก็คือถ้าหัวใจเต้นสูงสุด เรียกว่า หอบแล้วพูดไม่ได้ เราลดถอยลงมาหน่อย เป็นลักษณะของการพูดที่ผมมักจะใช้กับกลุ่มเพื่อนๆเวลาวิ่งว่า พูดได้เป็นคำ แต่อย่ามาชวนคุยเป็นประโยคหรือโทรศัพท์นะ ก็คือเรียกว่าความเหนื่อยในระดับนั้นนะครับ แล้วคุณก็ค่อยเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองนะครับ ประสิทธิภาพก็จะมากขึ้นเองนะครับ ในนี้ก็พูดถึงนะฮะการออกกำลังกายแบบนี้จะมีส่วนเพิ่มความแข็งแรงนะครับเดียวกันก็ พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นการกระโดดนี่ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่า ประมาณความกระโดดพวกนี้ก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ รวมถึงการสูงความสูงก็ต้องระมัดระวังแปลว่าคุณไม่ต้องกระโดดสูงนะครับ กระโดดสูงมันกระแทกสูงมันก็ใช้น้ำหนักเยอะ มันก็จะเจ็บ คุณก็กระโดดสั้นๆ เพื่อให้มันมีการ เรียกว่ามีการ ได้ยืดเหยียดของตัวมวลกล้ามเนื้อใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ การศึกษาเปรียบเทียบนะครับอภิมานะ meta analysis นะครับ เปรียบเทียบ body composition ระหว่างการทำ HIIT อย่างที่ผมบอกว่าวิ่งเร็ว หรือว่าเปลี่ยนเป็น moderate intensity continuous training ก็คือการวิ่งต่อเนื่องยาวๆนะฮะเขาพบว่าเวลาที่คุณวิ่งในระยะยาวเนี่ยร่างกายมันชินแล้วเนี่ยการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อก็จะน้อย การสูญเสียมวล fat ก็จะน้อย หรือว่าคุณก็อาจจะไม่ได้ผอมลงนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็คุณก็อาจจะมีความแข็งแรงอื่นๆมากขึ้นนะครับ แล้วใน ideal เนี่ยเขาบอกว่าการที่การออกกำลังกายที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใน fat mass เนี่ยจะต้องวิ่งประมาณวันละนะออกกำลังกายวันละหนึ่งร้อยนาที โอ้แม่เจ้านะฮะหมายความว่า มันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตจริงในหลาย ๆ คนนะอย่างกรณีของผมบางทีเราวิ่ง long run ห้าหกชั่วโมงใช่ไหมครับ แต่อันนี้กำลังจะพูดถึงการทำต่อเนื่อง มันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยการควบคุมอาหารก็มีส่วนเกี่ยวข้องที่สำคัญในการที่ทำให้เกิดผลดี เพราะฉะนั้นย้ำสำคัญว่าคุณออกกำลังกายอย่างเดียว คุณคุมอาหารอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ งานวิจัยที่ทางทีมกลุ่มผมทำล่าสุดเนี่ยเราค้นพบว่าไขมันในเลือดนะฮะนี่นอกเรื่องนะฮะไขมันที่เราเรียกว่าเป็น small density แอล ดี แอล ที่หลายๆคนชอบเอามาหาร เอาตัวนู้นมาหารหรือตัวนี้มาหารเนี่ยเราได้ส่งไปทำ nuclear magnetic resonance นะครับจาก collaborator ที่นันยาง University เนี่ยเราค้นพบว่า ไขมันในเลือดนะครับ ข้อที่หนึ่งนะฮะไขมันในเลือดเนี่ยถ้าเกิดว่า คุณกินยาลดไขมันนะครับแต่คุณไม่ได้ปรับพฤติกรรมไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยไขมันมันลดจริง แต่ส่วนใหญ่มันไปลดในไขมันตัวใหญ่ที่ไม่ได้มีปัญหา แต่ไขมันตัวเล็ก มันไม่ค่อยได้ลด นั่นหมายความว่าการกินยาไขมันเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้ปรับพฤติกรรมโภชนาการ คุณก็ยังมีโอกาสเสี่ยง ในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดอยู่ดีนะครับ อันนี้เป็นคำตอบที่ผมว่าเป็นเรื่องความรู้ใหม่ของผมนะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราคิดว่าเอ๊ะทำไมเวลากินยาไปแล้วความเสี่ยงต่างๆมันยังมันยังมีอยู่บางคนยังเป็นอัมพฤกษ์ได้อยู่อ๋อเราเข้าใจแล้วว่าการที่เราไม่ได้ปรับพฤติกรรมการกินหรือออกกำลังกายเนี่ยมันน่าจะทำให้ไขมันที่ลดเนี่ยมันลดได้ไม่ได้ดีนัก เพราะฉะนั้นทุกคนต้องยืนอยู่บน ตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เรามาลองดูสุดท้ายเนี่ยมาดูโรคต่างๆ ผมอยากจะให้ดูในในกราฟตรงนี้นะครับว่า โรคนะฮะอย่างมะเร็ง จะมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมี resistance เรียกว่าทุกคนสามารถเกือบจะสามารถทำการ ยกน้ำหนักได้หมดนะฮะยกต้านแรงได้หมดนะครับเกือบทุกโรคเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณเป็นเบาหวานเนี่ยนะฮะการออกกำลังกายโดยเฉพาะการออกกำลังกายในนี้เขียนว่าเป็นการออกกำลังกายเป็นประจำทุกๆ สี่สิบแปด ชั่วโมงหมายความว่าวันเว้นวันทำทุกวันได้ ยิ่งดีนะครับโดยเฉพาะในส่วนของการออกกำลังกายแล้วก็ตรวจน้ำตาลต่อเนื่องนะครับประเด็นของตัวเบาหวานนี่สำคัญนะครับว่า หลายๆ ครั้งนะฮะหน่วยบริการเนี่ยไม่ได้แนะนำให้คนไข้ปรับน้ำตาล ปรับยาที่กิน คนไข้เวลาปรับ การออกกำลังกายแล้วเนี่ยแล้วไม่ได้ตรวจน้ำตาล น้ำตาลตก น้ำตาลสูงในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน ดังนั้นกรณีเบาหวานต้องมีเครื่องนะครับในการตรวจ เพราะว่าความหนักเบาของแต่ละคนแต่ละวันไม่เท่ากันนะครับ โดยเฉพาะคำแนะนำก็คือว่าผมแนะนำให้ออกเจาะเลือดก่อนออกกำลังกายนะครับ แล้วก็หลังออกกำลังกายนะครับ เพื่อความปลอดภัยในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าน้ำตาลเริ่มลง ก็ควรที่จะพูดคุยกับแพทย์เจ้าของไข้ที่เข้าใจ แล้วก็ปรับลดยาตามระยะเวลาที่เหมาะสมนะเพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ย คนไข้บอกว่าจะออกกำลังกายอย่างหนัก เราอาจจะมีการปรับยาก่อนอาหารถูกไหมฮะเพราะว่าบางทีเราอาจจะ delay การทานอาหารเช้านะครับหรือว่าออกกำลังกายกินอาหารก็จริงนะครับ แต่เราไปออกกำลังกายหลังจากกินอาหารเช้าไปแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยครับน้ำตาลมันก็ตก ดังนั้นก็ต้องมีการปรับลดยานะครับขณะเดียวกันคนไข้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตในภาพนี้นะฮะก็เป็นเรื่องของการยืดเหยียดการออกกำลังกายนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงในเรื่องของการท้องผูกคือวาลซาว่าพวกนี้ก็จะทำให้เกิดความดันที่สูงขึ้นนะครับในขณะเดียวกันถ้าพูดถึงกระดูกพรุนนะครับ ก็มีเรื่องของการ วิ่งได้นะเห็นไหมออกกำลังกายเป็น high impact activity ถ้าเกิดทำได้ก็คือทำได้เท่าที่ทำได้ การยกเวทนะครับการรักษาสมดุลนะครับอันนี้ก็คิดว่าหลายคนลองไปอ่านดูคือเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างมาก แต่นัยยะสำคัญของการออกกำลังกายก็คือว่าคือความถี่ ความเหมาะสมในแต่ละคน และก็ควรจะทำการออกกำลังกายในรูปแบบ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ สุดท้ายนี้นะฮะผมก็อยากจะบอกว่า ยาหลาย ๆ ตัวเวลาเราออกกำลังกายไปแล้ว จะต้องมีการปรับต้องมีการใช้ เพราะยาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ยาความดัน เมื่อคนไข้เริ่มที่จะออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง การปรับยานี่สำคัญนะครับ คนไข้หลายคนเป็นลองถามใจคุณก็ได้ว่าบางทีคุณนัดหมอ สี่ เดือน หก เดือน แต่ในระหว่าง หก เดือนคุณอาจจะร่างกายฟิตแล้วก็ได้นะครับ ดังนั้นการที่ สื่อสารกับผู้ที่เข้าใจกับแพทย์กับทีมรักษาในเรื่องของการปรับจังหวะจะโคนให้ถูกต้องอันนี้สำคัญ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันจะเป็นอุปสรรคกับการมีสุขภาพที่ดีของคุณ อย่างเช่น ยาเบาหวานยาจำนวนมากที่ใช้อยู่นะครับแล้วยาหลาย ๆ ตัวเมื่อคุณแข็งแรงมากขึ้น เราเรียกว่า polypharmacy ซึ่งในใจผมก็คือว่ามียามากกว่าตั้งแต่ ห้า ตัวเป็นต้นไป ยาหลาย ๆ ตัวอาจจะไม่ได้จำเป็นเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามจำเป็นต้องสื่อสารกับแพทย์เจ้าของไข้นะครับ ไม่ควรจะด่วนสรุป ถ้าหากว่าไม่ได้เข้าใจมันอย่างถ่องแท้จริง ๆ นะครับ ในการที่จะปรับมันนะครับ วันนี้ก็มีคำถามอะไรสามารถถามได้หลายช่องทางนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพดีโชคดีราตรีสวัสดิ์ครับ